น้ำมวยเป็นอะไรไปอ่ะพี่กันเขาบอกว่าแกกับพี่พาดอ่ะ happy ending กันไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงทำหน้าเหวี่ยงอย่างเงี้ย
ไม่ได้วีนไม่ได้เหวี่ยงอะไรทั้งนั้นแหละพี่พาดอะชอบทำตามใจตัวเองอยู่เรื่อยเลยไม่คิดถึงผลที่จะตามมา
แกนี่มีเรื่องกับพี่พาดได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะแล้วอย่างนี้จะคบกันยืดยาวไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ตอนนี้คบกันแบบไหนฉันยังไม่รู้เลย
เฮ้ยนี่แกกำลังจะบอกว่าแกกับพี่พาดอ่ะเป็นมากกว่าเพื่อนหรือไม่ใช่แฟนงั้นหรอ เฮ้ยน้ำมนต์แกหยุดเลย ฉันขอร้องที่เธอว่ะไอ้คำพูดเสลอเสลอแบบนี้นะมันเอาไว้ใช้สำหรับคนที่กลัวการผูกมัด นี่แกจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นแฟนก็เลือกเอาสักอย่างสิวะทำตัวครึ่งๆกลางๆอย่างนั้นน่ะ
เออก็ได้ก็ได้ ตอนนี้ฉันกับพี่พาดอะเป็นแฟนกัน แต่อาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้ ใครจะไปรู้ เรื่องแบบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนหรอก มิน
แกรีบไปอาบน้ำเผื่อที่ดืนอย่างนี้มันก็หนาวมากเลยนะเว้ย
น้ำอุ่นก็ไม่มีอ่ะ
ขอร้องเลยนะแกรีบไปอาบน้ำเพราะฉันง่วงมากเลยแกโอเคนะ เชิญเลยค่ะ ไปเลยไปเลยเออแหละ
นอนหลับไหมเนี่ย
ฉันเอง
คุณอย่าแกล้งกันอย่างนี้สิฉันหัวใจแทบวายตาย
ฉันไม่ได้แกล้ง ยังไม่นอนใช่ไหม ออกมาคุยกันหน่อยสิ
คุยเรื่องอะไร
เรื่องในพาดน่ะ
อุ้ยน้ำมนต์น้ำมนต์เสร็จหรือยังเนี่ยฉันหนาวจะตายอยู่แล้วเว้ยเสร็จยังน้ำมนต์
แป๊บนึงจะเสร็จแล้ว
โอ้ยหนาวตายเว้ย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่รอน้ำมนต์เอง ไปเถอะ
อยู่น้ำมนต์เขาจะว่าไงวะ
ไปเถอะมีน
มีนเสื้อเนี่ยมันติดยังไงก็ไม่รู้หนาวก็หนาวเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้
พี่พาด
ถือไว้ ถ้าพี่พูดอะไรให้น้ำมนต์โกรธอ่ะ พี่ขอโทษนะ
ถ้ากลับไปพี่พาดต้องคุยกับคุณชายทัศน์ให้เข้าใจนะคะ ถ้าพี่พาดยังดื้ออยู่อีก เราไม่ต้องมาคุยกันแล้วนะ
ทำไมน้ำมนต์ต้องสนใจด้วยว่าพี่ทัศน์คิดกับพี่ยังไง จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเราสองคนเลยนะ
น้ำมนต์ไม่รู้จะพูดยังไงถ้าเกิดพี่พาดไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจ
น้ำมนต์ ยังไงพี่ก็ไม่ยอมให้พี่ทัศน์มาขัดขวางความรักที่เรามีให้กันหรอก
ที่พี่พาดเปลี่ยนใจมาคบกับน้ำมนต์เนี่ย พี่พาดรักน้ำมนต์จริงหรือเปล่าคะ
ทำไมน้ำมนต์ถามอย่างนั้นนะ
ก็น้ำมนต์เริ่มไม่แน่ใจว่าพี่พาดคนที่บอกว่ารักน้ำมนต์กับเกลียดน้ำมนต์ คนไหนคือตัวจริงกันแน่
ที่พี่ต้องการที่จะอยู่ห่างๆเธอ เป็นเพราะพี่ต้องการที่จะปกป้องเธอนะ
แล้วตอนนี้พี่พาดปกป้องน้ำมนต์ได้แล้วเหรอคะ พี่พาดจะทำยังไงถ้าเกิดคุณชายทัศน์จับได้ขึ้นมาพี่พาดจะโกหกเสเพไปวันๆ มันไม่ช่วยทำอะไรให้ดีขึ้นหรอกนะคะ มันจะมีแต่ทำให้ทุกอย่างแย่ลง รวมทั้งเรื่องของเราสองคน
เฮ้ย แถวนี้ไม่มีสัญญาณ นี่ ฉันก็อยากออกไปจากที่นี่เหมือนเธอนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เรามีทางเลือกแค่ทางเดียว คือรออยู่ที่นี่จนถึงเช้า แล้วก็ภาวนาขอให้มีรถผ่านมาทางนี้ นี่ เลิกทำท่าเหมือนฉันจะทำอะไรกับเธอสักทีได้ไหม มันรำคาญ
นี่ คุณเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม พรุ่งนี้เรากลับไปที่โรงเรียนอีกครั้งนะคะ
ฉันไม่กลับ
อ้าวนายบอกว่าจะคุยเรื่องคุณพาดไง
ฉันไม่อยากคุยแล้ว คุยเรื่องอื่นดีกว่า
ถ้าคุณไม่คุยเรื่องคุณพาด ฉันก็ไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ
ทำงานกับฉันครบ2 อาทิตย์แล้ว เธอทำไงกับชีวิตต่อไปล่ะ
ฉันมาจากที่ไหน ฉันก็จะกลับไปที่นั่น
เธอจะกลับขอนแก่นงั้นเหรอ
ฉันไม่ควรมาที่นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฉันน่าจะพอใจกับชีวิตของตัวเอง ฉันมีพ่อ มีแม่ที่รักฉันที่สุด แล้วฉันจะต้องการความรักจากใครอีกอะ ฉันจะต้องอยู่คนเดียวให้ได้ ฉันมีคำถามจะถามคุณ เป็นคำถามทางจิตวิทยา
นี่ เขาไม่บอกกันล่วงหน้าหรอกนะเขาต้องถามก่อนแล้วค่อยบอกทีหลัง ว่าเป็นการวิเคราะห์ทางจิตวิทยา
เหิดหน้า นี่ ถ้าคุณเข้าไปในป่า แล้วคุณเจอเสือ ยืนขวางหน้าคุณ คุณจะทำยังไง
นี่ ในป่าแบบนี้ เขาห้ามพูดถึงเสือนะ
เหิดหน้าตอบมาเถอะ
แล้ว เสือตัวใหญ่ขนาดไหนล่ะ เป็นเสืออะไร เสือโคร่ง เสือดำ หรือว่าเสือดาว
เสืออะไรก็ได้ที่มันดุดุที่มันกินคนน่ะ นี่ตอบมาเร็วๆ เร็วสิ นี่คุณไม่อยากรู้คำตอบหรือไง เร็วๆๆๆ บริการฝากหมายเลขโทรศัพท์ Welcome to Talk Service. For English, please press 2. บริการฝากหมายเลขโทรศัพท์
ฉันก็รู้ว่าฉันนั้นเก็บตัวและ
มันจะมีโทรมาจริงๆเหรอเนี่ยทัด
มากไป รู้ว่าฉันไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใครเข้ามา ปฏิเสธกับทุกทุกคนอยู่เสมอทุกเวลา แล้ววันหนึ่ง ถึงรู้ว่าเธอคือคนนั้น ที่เปลี่ยนแปลงฉันตลอดไป ไม่รู้จริงๆจะจบยังไง แต่ฉันจะลองเดินชนเข้าใส่ ต่อให้ใจต้องสลายในตอนสุดท้ายก็ตาม ความรักชนะความกลัวในใจ
นี่ฉันจะต้องเสียทัดไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ฉันต้องตัดสินใจ เมื่อความรักไม่มีที่ให้คำว่ากลัว
บางครั้ง คุณก็เป็นคนน่าอยู่ใกล้ๆเหมือนกันนะ
ฉันก็รู้ว่าฉันต้องเสี่ยงเมื่อ
คุณชายบุรทัศน์